การรักษายอดทุเรียนเล็ก ในภาคอีสาน ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้นะครับในแปลงของผมก็มีการแตกยอดนะครับ ออกมาเยอะนะ อ่าซึ่งช่วงนี้ก็อากาศมันเปลี่ยนแล้วนะครับ มันเริ่มที่จะหมดหนาวแล้วนะ เข้าสู่อากาศร้อนแห้งแล้งแล้วนะครับอ่าตอนนี้นะครับเหงื่อแตกนะครับ เดิน อยู่ตากแดดแป๊บเดียวนี่เหงื่อเต็มตัวแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ส่วนสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ในการรักษายอดทุเรียนนะครับ เมื่อทุเรียนเขาแตกยอดมาแล้วนะครับ เราก็ต้องรักษาเขาให้ได้นะครับมิฉะนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวการเจริญเติบโตเขาก็จะเสียไปนะ เพราะว่าถ้าเราไปเสียไปหนึ่งหนึ่งยอดเนี่ยหรือหนึ่งชุดใบเนี่ยมันก็จะเสียเวลาไปประมาณสามเดือนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่อยากเสียเวลานะครับ เราก็ต้อง เข้ามาดูแลติดตามรักษายอดเขานะครับ ยิ่งเป็นช่วงที่ยอดอ่อนๆอย่างนี้นะครับ เป็นช่วงอันตรายนะครับ เป็นช่วงที่เราต้องหมั่นเข้ามาตรวจสอบดูแลนะครับ อย่างของผมเมื่อคืนเนี่ยผมก็เข้ามาดูนะครับ เข้ามาดู พวกแมลงพวกเพลี้ยต่างๆนะครับ ว่ามี เข้ามาทำลายในต้นทุเรียนของเราไหมนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เป็นทุเรียนแจกแตกยอดนะครับ ในแปลงผมก็จะมีไม้ผลหลายชนิดนะ อย่างต้นนู้นนะครับ เห็น ต้นลำไยนะครับเขาก็เริ่มมีการแตกยอดเหมือนกันนะ ซึ่งเจ้าต้นลำไยนี่นะครับแมลงอีนูนชอบมากนะครับ ดูสังเกตได้จากใบนะครับ เป็นรูใบแหว่งนี่คือผลงานของแมงอีนูนทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นต้นสตอนะครับ ก็เหมือนกันนะ ต้นสตอก็แมลงอีนูนชอบมากนะครับ อ่าเมื่อคืนนะครับ ผมได้เข้ามาเดินสำรวจดูนะแมงอีนูนเริ่มมาแล้วนะครับ แมงอีนูนเริ่มเยอะแล้วนะครับโอ้โหอยู่ที่ต้นลำไยผมเนี่ยเพียบเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ หากเราเจอแมงอีนูนนะครับ มันก็ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาทำลายยอดทุเรียนของเราได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ช่วง ถ้ามันมีช่วงการแตกยอดของต้นทุเรียนนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราก็ให้เราเฝ้าระวังไว้เลยนะครับ เป็นช่วงเป็นช่วงที่ เราต้องปกป้องรักษายอดเขาให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อการเจริญเติบโตที่ต่อเนื่องนะอ่า ทีนี้อ่าแล้วผมทำยังไงล่ะ ก็อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ในช่วงของการแตกยอดเนี่ยทุเรียนเขาต้องการอาหารเยอะนะครับ ต้องการอาหารเยอะนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสิร์ฟอาหารให้กับเขานะครับ ซึ่งผมเองนะครับ ผมก็ใช้ทั้งทางดินนะ ซึ่งเป็นช่วงแตกยอดเนี่ยจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะใช้ปุ๋ยตัวหน้าสูงนะอ่าแล้วก็ ผมก็จะมีการเสริมทางใบเข้าไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่า ทุเรียนที่กำลังแตกยอดเนี่ยเขาต้องการสารอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ สารอาหารค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ เราก็ต้องช่วยเสริมเขานะครับ ผมจะเข้ามาเสริม ปุ๋ยทางใบให้เขาเนี่ยทุกเจ็ดวันเลยนะครับ จนกว่าใบเขาจะเริ่มเป็นใบ เพสลาดแล้วนะครับ เราถึงจะเริ่มถึงจะถอยห่างได้นะอ่า อ่าช่วงที่ แตกยอดนะครับเขาก็จะมีศัตรูเยอะเช่นกันนะครับ อย่างในแปลงของผมที่ผมเจอหลักๆเลยนะ คือหนึ่งเลยนะครับที่เยอะเลยจริงๆเลยคือแมงอีนูนนะครับ เมื่อคืนนี่โหเยอะมากนะครับ แมงอีนูนนะสองเลยก็คือเป็นเพลี้ยไฟนะครับ ที่ผมเจอนะครับ แมงอีนูนนะครับ อ่าผมก็จะใช้ยาในการป้องกันและกำจัดเช่นกันนะครับ อย่างเมื่อคืนนี้ผมมาสำรวจแปลงแล้วนะครับโหแมงอีนูนมันเยอะนะครับ ผมก็เลยจะต้องเข้ามาพ่นยาป้องกันไว้เลยนะครับ ป้องกันไว้เลย ของผมแมลงปีกแข็งนะครับ ผมใช้ตัวไซเปอร์เมทรินนะไซเปอร์เมทรินนะครับในการกำจัดแมลงปีกแข็งนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว คาบาลิวนะครับคาบาลิวนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้สลับกันนะครับ กับไซเปอร์เมทรินนะในในเรื่องของแมลงปีกแข็งแมลงอีนูนเนี่ยครับซึ่งก็ ใช้งานได้ดีนะจากที่ผมใช้อยู่ก็ดีนะครับ ถือว่าดีระดับหนึ่งใบของผมสังเกตดูได้นะครับ ใบต้นทุเรียนผมจะไม่มีเป็นรูเลยนะครับ เนื่องจากว่าผมใช้ไอ้สองตัวนี้อยู่นะอ่าอันนั้นคือแมลงปีกแข็งนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะอ่าช่วงนี้นะครับในทางโซนภาคอีสานเนี่ย ก็น่าจะมีเยอะเช่นเช่นเดียวกับในแปลงผมนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่พวกลำไยพวกเงาะพวกอ่าลิ้นจี่ พวกไม้ไม้ผลชนิดอื่นเนี่ยเขาเริ่มแตกยอดเหมือนกันนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกเลยนะในแปลงผมนะ ต้นลำไยเนี่ยโอ้โหเป็นต้นที่เป็นต้นไม้ที่แมงอีนูนชอบมากนะครับเขาจะอยู่เต็มเลยนะครับ ในส่วนของต้นลำไยนะ ซึ่งในแปลงผมมันก็มีต้นลำไยนะครับ ก็เป็นที่ดึงดูดแมงอีนูนเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็เลยใช้ยาเคมีนะ หรือถ้าท่านใดใช้ ชีวภาพอยู่ก็ ควรที่จะเข้ามาฉีดพ่นให้มันบ่อยขึ้นนะครับอ่าอันนั้นเรื่องแมงอีนูนนะครับ เรื่องแรกนะที่ผมเจอนะครับ ผมก็จะมาเตือนกันวันนี้นะ เรื่องที่สองนะครับที่ผมเน้นย้ำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ คือเพลี้ยไฟนะครับ อย่างในแปลงผมนะครับ ผมจะเน้นเรื่องเพลี้ยไฟ กับเพลี้ยจักจั่นเป็นหลักนะครับ แต่ในช่วงที่เขาแตกยอดเนี่ย เราต้องเน้นไปที่เพลี้ยไฟนะครับ ซึ่งไอตัวเพลี้ยไฟเนี่ยเขาจะไม่หายขาดไปจากแปลงของเราเด็ดขาดนะครับ ยังไงก็จะมีนะครับ เราก็ต้อง กำจัดป้องกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ควรที่จะสลับตัวยานะ อย่างเพลี้ยไฟในแปลงผมนะครับ ผมก็จะใช้ตัวอะบาเมกตินนะครับอะบาเมกตินนะ ซึ่ง ผมใช้แล้ว เห็นผลได้ชัดนะครับยอดผมจะไม่ค่อยมีอาการเสียมีไหมมีบ้างนะครับ ยังมีเสียอยู่บ้างนะครับแต่น้อยลงนะครับ หลังจากที่ผมใช้ไอตัวอะบาเมกตินนะครับแต่ว่าผมก็จะสลับกับตัวอื่นนะอย่างที่ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือตัวบู โปรเฟซินนะครับหรือตัวคุมไข่นั่นเองนะใช้เอามาสลับกับตัวอะบาเมกตินนะครับคือตัวอะบาเมกตินเนี่ยเขาสามารถกำจัดพวกตัวเต็มวัยได้นะครับได้ได้ดีนะป้องกันกำจัดตัวเต็มวัยได้ดีนะครับส่วนไอตัวบูโพเฟซินเนี่ย มันเขาสามารถกำจัดพวกตัวอ่อนหรือพวก ไข่ ของ เพลี้ยไฟได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไอ ใช้สลับกันไปควบคู่กันไปเนี่ยก็จะเห็นผลได้ดีนะแต่อย่างที่ผมบอกนะครับเราจะใช้อะบาเมกตินติดต่อกันเกินสองครั้งเนี่ยมันก็จะไม่ดีนะครับอย่างของผมเองเนี่ยผมช่วงที่แตกยอดนะครับผมจะเข้ามาฉีดเจ็ดวันครับเจ็ดวันครั้งนะทุกเจ็ดวันนะครับผมจะใช้อะบาเมกตินสองครั้งนะครับแล้วก็ผมจะสลับเป็นตัวอื่นนะก็คือตัวคุมไข่นั่นเองนะครับบูโฟบูโปเฟซินนะในการป้องกันและกำจัด ของอตัว เพลี้ยไฟนะครับหรือบางท่านนะครับ อาจจะใช้อะบาเมกตินนะครับผสมกับตัวไซเปอร์เมทรินก็ได้นะ อ่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านต้องไปดูก่อนนะ ว่าตัวยาเนี่ยมันเป็น ยาร้อนทั้งคู่หรือเปล่าอย่างของผมเองเนี่ยผมผสมกันไม่ได้นะครับอะบาเมกตินผมก็เป็นยาร้อนนะไซเปอร์เมทรินผมก็เป็นยาร้อนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องใช้สลับกันนะอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับซึ่งผมได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะว่าการผสมยาเป็นยังไงนะครับขั้นตอนเป็นยังไงควรจะเลือกใช้ยังไงนะอ่า เอ่อ การทำให้ยอดของเราเนี่ย สมบูรณ์นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะที่ผมเน้นย้ำอยู่ตลอดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากนะครับในแปลงของผมนะครับมันทำให้ใบของเราเนี่ยสวยงามนะครับยอดของเราสวยงามนะครับถ้าเราป้องกันและกำจัดได้ดีนะผม จะใช้วิธีการป้องกันเลยนะครับก็คือเมื่อมีการแตกยอดเนี่ยผมจะฉีดทันทีนะครับไม่ว่าจะมีหรือไม่มีแมลงก็ตามนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับเมื่อเราเข้ามาเจอแมงอีนูนเยอะอย่างเงี้ยเราก็ต้องหมั่นเข้ามาตรวจสอบนะครับอ่าบ่อยๆนะ อย่างที่ผมใช้นะครับก็สรุปให้ฟังนะครับถ้าเป็นตัวอ่า แมลงปีกแข็งหรือแมลงอีนูนนะครับผมก็จะใช้สองตัวนะเป็นไซเปอร์เมทรินนะครับ กับคาบาลิวนะครับซึ่งสลับกันใช้นะแล้วก็ถ้าเป็นเพี้ยไฟนะครับก็จะเป็นอะบาเมกตินนะครับแล้วก็ตัวคลุมไข่นะสลับกันนะครับตัวบูโฟเฟซินนะอ่าอันนี้ก็เป็นการป้องกันนะครับการรักษายอดของเรานะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยในแปลงผมเนี่ยกำลังแตกยอดอยู่เยอะมากนะครับเดี๋ยวไปดูต้นนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับกำลังแตกยอดอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยต้องเข้ามาติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับการการดูแลอย่างสม่ำเสมอการใส่ใจนะครับแล้วก็การเฝ้าสังเกตอยู่เรื่อยๆนะครับก็จะทำให้ต้นทุเรียนเราเนี่ยเจริญเติบโต ได้ดีนะครับได้ดีนะอ่าอย่างนี้ก็กำลังแตกยอดนะครับอันนี้ผมเอาใบไม้ใส่ไว้เพราะว่านกมันชอบมาเกาะแล้วมันมันจะขี้ใส่ลงยอดทุเรียนผมนะครับผมก็เลยเอา มาก่อไว้นะครับอ่ะแล้วก็ แถมอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของอาการยอดไหลนะครับเรื่องของอาการยอดไหล คือ อาการยอดไหลมันเกิดมาจากอะไรนะครับมันเกิดมาจากปุ๋ยตัวหน้านะครับอาจจะเยอะไปนะแต่ คำว่ายอดไหลเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผม ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะครับผมกลับยิ่งชอบนะครับเพราะว่า ยอดไหลเนี่ยมันคือยอดที่มันจะแตกได้ยาวนะครับถ้าเราค้ำเราพยุงเขาได้ดีนะครับ มันจะทำให้การแตกยอดในแต่ละครั้งเนี่ยไปได้ยาวไปได้ไกลนะครับโตได้เร็วนะครับ บางท่านเนี่ย อาจจะตกใจนะครับว่ายอดไหลเนี่ยมันมันดีหรือไม่ดีนะแต่สำหรับตัวผมผมบอกเลยนะครับมันดีนะครับแต่ถ้ายอดไหลนะครับท่านควรที่จะผูกหลังยอดไว้นะครับผูกหลังยอดไว้ถ้าท่านไม่มีการผูกหลังยอดไว้เลยเนี่ยกว่าจะแตกยอดอีกรอบนึงเนี่ยมันจะช้ากว่าปกติไปสักเล็กน้อยนะครับจากที่ผมเก็บข้อมูลไว้เนี่ยคือประมาณสิบห้าวันเลยนะเพราะว่าเขาจะต้องตั้งยอดให้ให้ตรงมาก่อนนะครับแล้วเขาถึงจะแตกยอดได้นะเพราะฉะนั้นนะครับอย่างในแปลงผมนะครับผมมีการผูกค้ำยันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นยอดยิ่งไหลยิ่งดีนะครับสำหรับตัวผมนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้มันเยอะเกินนะครับเนื่องจากว่าในแปลงผมก็ไม่ได้เจออาการปลายใบไหม้นะซึ่งมาจากอาการเค็มปุ๋ยนะครับแสดงว่าปุ๋ยของเราเนี่ยมันก็สัดส่วนที่มันพอดีนะครับเราไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลดแล้วนะใช้ปริมาณเดิมต่อไปได้นะครับอ่า โอเคนะครับฝากย้ำนะครับ เตือนนะครับแมงอีนูนมาแล้วนะครับในภาคอีสานนะครับอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เฝ้าระวังกันให้ดีนะ